นะครับ สวัสดีครับ พอถึงยามเย็นเราก็มานั่งพักผ่อนนะครับ สวนผักยายปาวนะครับ บรรยากาศเย็นๆ นั่งพักผ่อนกินลมชมวิวนะครับ สระน้ำเราก็จะมีปลามากมายนะครับ เป็นปลาเล็กๆที่เราปล่อยไว้ตามธรรมชาติ แล้วก็ซื้อมาปล่อยด้วยนะครับ ประมาณหลักพันได้อยู่นะครับ ในสระนี้ มุมข้างบนก็จะเป็นศาลานั่งพักนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆสวนเรานะครับ ก็จะมีดอกทานตะวันนะครับ เอาไว้ถ่ายรูปกำลังเบ่งบานกำลังสวยเลยครับผม ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็แวะมาถ่ายรูปได้นะครับ เจ้าของสวนใจดีครับ เจ้าของสวนไม่ได้ห่วงนะครับ เย็นๆนะครับ แล้วก็มานั่งชมให้อาหารปลาแล้วก็นั่งชมปลานะครับ ฝูงปลามันวิ่งกันอยู่นะครับ ก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับจบการนั่งกินลมชมวิวทิวทัศน์สวนไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ